เหนื่อยไหมคะกับการคุมอาหารที่ต้องอยู่แต่คำว่ากินคลีน กว่าจะกินได้สักมื้อคิดแล้วคิดอีกไม่รู้จะกินเมนูไหนดี แล้วเคยงงกับการนับแคลในแต่ละมื้อกันไหมคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังจะกินอยู่นั้นเนี่ยมันเกินความต้องการของร่างกายของเราแล้วหรือเปล่า เคยมีปัญหากันบ้างไหมคะว่าออกกำลังกายไปเท่าไหร่แล้วร่างกายก็เหมือนเผาผลาญได้ไม่เต็มที่ ส่วนเกินที่อยากให้ลงนั้นก็ยังไม่ลงไปอย่างที่ตั้งใจ นั่นเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆ นั่นคือการคุมอาหารนะคะ มีงานวิจัยออกมาแล้วค่ะว่าการคุมอาหารนั้นมีผลมากถึง 80% เลยที่ทำให้น้ำหนักของเราลงได้ สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ เป็นนักกำหนดอาหาร แล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ซินไบโอติกแบรนด์ Lish Flora ค่ะ วันนี้ทางเฟิร์นและทีมงานมีตัวช่วยดีๆ ที่มาทำให้ลูกค้าของเราเป๊ะเวอร์ขึ้นกว่าเดิม มาเป็นของขวัญครบรอบ 1 ปีของผลิตภัณฑ์เพื่อมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ที่ผ่านมามีใครเคยพยายามดูแลตัวเอง ด้วยการคุมอาหารแล้วเกิดความท้อกันบ้างคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราต้องทานอาหารน้อยลงกว่าเดิม แล้วต้องอดทนทานของที่ไม่อร่อย หรือของที่ไม่ชอบกันใช่ไหมคะ เฟิร์นเองก็เคยมีปัญหาแบบเดียวกันค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหานั้นแล้วนะคะ เป็นเพราะสิ่งนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ โปรแกรมคุมอาหารแบบไม่ต้องอดพัฒนามาโดยนักกำหนดอาหารโดยตรงเลยค่ะ เพียงแค่ทานตามตารางและเมนูที่แนะนำในแต่ละมื้อแต่ละวัน มีเมนูให้เลือกมากมายหลายเมนูด้วยค่ะ คำนวณด้วยสูตรแคลอรี่มาจากงานวิจัยที่ออกแบบมาสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยค่ะ และจะเห็นผลมากขึ้นแล้วไวขึ้นไปอีกนะคะ หากทานเสริมด้วยซินไบโอติก Lish Flora วันละซอง แค่นี้รูปร่างของคุณก็จะกลับมาเป๊ะปังได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วค่ะ Lish for New Shape แคมเปญใหม่จาก Lish Flora ตัวช่วยสำหรับทุกคนที่อยากมีสุขภาพดี ที่ไม่อยากอดอาหารหรือไม่ต้องอดทนทานของที่ไม่ชอบเฟิร์นลองแล้วค่ะ ดีเยี่ยมจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ และตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ เพียงซื้อ Lish Flora ก็จะแถมโปรแกรมนี้ไปให้ใช้ได้ฟรีกันไปเลยค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาทางข้อความเพื่อสอบถามทางแอดมิน และก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบให้ด้วยค่ะ